สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ PANTIT Academy Podcast รายการที่จะพาคุณผู้ฟังไปเรียนรู้สาระและเทคนิคล้ำหน้าของโลก เอส อี โอ และ Digital Marketing ไปติดตามฟังกันเลยครับ สนับสนุนโดย PANTIT Academy ศูนย์เรียนรู้ Digital Marketing ระดับมืออาชีพ สวัสดีครับ ขอต้อนรับลูกศิษย์และ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเข้าสู่ Podcast PANTIT Academy กับพันทิตศิรภพธาดานะครับ วันนี้อาจารย์ก็ยังอยู่กับเรื่องของ Answer Engine Optimization หรือว่า AEO นะฮะ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ในยุคของ เอ ไอ นะครับ ซึ่งมันจะเป็นอนาคตไปอีกยาวไกลเลยครับ วันนี้อาจารย์ก็จะมาสอน สี่ ขั้นตอนของการทำให้คอนเทนต์ของเราหรือว่าเว็บไซต์ของเราเนี่ยไปติดอยู่ในการค้นหาในยุค เอ ไอ นะครับ ไปดูกันครับว่าจะมีขั้นตอนและวิธีการอย่างไรนะครับ ใน สี่ ขั้นตอนนี้ไปติดตามฟังกันเลยครับ ก่อนอื่นก็มาทบทวนกันสักนิดหนึ่งนะครับว่า เอส อี โอ แล้วก็ AEO เนี่ยมันคืออะไร แล้วมันแตกต่างกันยังไงนะครับ อย่างที่หลายๆคนอาจจะทราบดีอยู่แล้วว่า เอส อี โอ ก็คือการพยายามทำให้เว็บไซต์ของเราเนี่ยอยู่ในหน้าแรกๆนะครับของการค้นหานะฮะเพื่อที่จะให้คนเห็นลิงก์แล้วก็คลิกเข้าไปในเว็บไซต์กันเยอะๆนะครับ หรือว่าทำให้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 ร้านค้าของเราเนี่ยมีคนเห็นร้านค้าแล้วก็เข้าไปในร้านเยอะๆแต่ว่า AEO เนี่ยเป็นแบบใหม่นะครับ เราจะต้องทำให้ตัวเราเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับที่มีหน้าที่ในการที่จะประชาสัมพันธ์ในการที่ที่ที่จะมีหน้าที่ให้คอนเทนต์กับลูกค้าที่ผ่านเข้ามานะครับ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยลูกค้าไม่ได้แค่ต้องการจะไปที่เว็บไซต์ แล้วก็ไปค้นหาข้อมูลจากเว็บไซต์ แต่เขาอยากจะได้วิธีที่มันเร็วกว่านั้น เขาต้องการได้วิธีที่จะค้นหาด้วยประโยคเป็นคำถาม แล้วก็ Google สามารถจะพาไปหาคำตอบนั้นได้นะครับ ซึ่งในปัจจุบันเราจะเรียกกลยุทธ์ที่ทำให้เว็บไซต์ของเราเนี่ยไปเป็นมีคอนเทนต์ที่เป็นคำตอบในการค้นหาก็คือ AEO นะครับ ฉะนั้นเราต้องทำตัวให้เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นตัวค้นหาของ Google หรือว่าจะเป็นตัวค้นหาของ Microsoft อย่างเช่น Bing ก็จะเข้ามาหาคำตอบ แล้วก็จะต้องมาวิเคราะห์ว่าเราคือผู้เชี่ยวชาญตัวจริงหรือไม่นะครับ วันนี้อาจารย์จะมี สี่ ขั้นตอนนะครับ ที่จะมาสอนว่าจะต้องทำยังไงให้เว็บไซต์ของเราหรือว่าคอนเทนต์ของเราเนี่ยกลายเป็นคอนเทนต์ที่ เชี่ยวชาญนะครับ แล้วก็ได้รับความเชื่อเชื่อมั่นจาก Search Engine นะครับ มาดูขั้นตอนที่หนึ่งกัน เราจะต้องปรับวิธีการเขียนให้เหมือนตอบคำถามนะฮะ การเป็น AEO ที่ดีเนี่ยจะต้องเป็นคำตอบที่ดีที่สุดนะครับ ฉะนั้นเราต้องเริ่มการปรับสไตล์การเขียนนะครับ ให้มันมีความกระชับชัดเจน มีตั้งหัวข้อเป็นคำถาม พอถัดจากหัวข้อมาก็เป็นคำตอบเลยนะครับถามอะไรก็ตอบเรื่องนั้นไม่ต้องอารัมภบทไม่ต้องเยินเยอะเหมือนวิธีการเขียนบทความในอดีต ใครที่เคยเขียนบทความมาเก่งๆจะต้องมีอารัมภบทนะบทขึ้นต้นนะแล้วก็มีเนื้อเรื่องนะแล้วค่อยมามีบทสรุปต่างๆนั้นมันต้องเปลี่ยนวิธี มันต้องใช้วิธีเหมือนเหมือนบางทีก็จะเหมือนกับวิชาการนิดหนึ่งนะคือถามแล้วก็ตอบนะครับฉะนั้นไม่ต้องอารัมภบทเยอะเช่นยกตัวอย่างเช่นนะหัวข้อเช่นวิธีทำข้าวมันไก่นะครับก็ต้องได้คำตอบมาเลยว่ามีขั้นตอนหนึ่ง สอง สาม สี่วิธีการเตรียมวัตถุดิบเป็นยังไงนะครับหรือเราจะใช้วิธีเป็นโครงสร้างแบบ เอฟ เอ คิว ก็ได้ถามตอบนะฮะโดยโดยโดยเอ่อเราจะต้องเอ่อใช้หลักของคนที่ทำงานด้านสื่อมวลชนนะครับก็คือใครอะไรที่ไหนทำไมอย่างไรนะอันนี้คือหลักหลักในการสร้างคอนเทนต์หรือสร้างข่าวของสื่อมวลชนนะเขาจะมีวิธีในการที่จะเขียนบทความเขียนข่าวเขียนคอนเทนต์ของสื่อมวลชนเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับสี่อย่างนี้คือใครอะไรที่ไหนทำไมอย่างไรห้าอย่างนี้นะครับนะฮะถัดมาจะต้องจัดระเบียบให้อ่านง่ายเช่นจะต้องมีหัวข้อหลักใช่ไหมคือชื่อเรื่องถัดมาก็ต้องเป็นหัวข้อย่อยนะครับในทางเทคนิคถ้าเกิดคนที่ทำเว็บไซต์เขาจะรู้ว่าการเขียนหัวข้อย่อยมันจะมีลำดับของของแท็กหัวข้อเช่นลำดับที่ตัวใหญ่สุดก็เป็น เอช หนึ่ง ซึ่งส่วนมากก็จะเป็นชื่อเรื่องอันดับที่สองก็จะเป็น เอช สอง ก็เป็นหัวข้อย่อยลงมาแล้วก็อันดับที่สามก็เป็น เอช สาม จริงๆมันมีไปถึง เอช สี่ เอช ห้า เอช หก นะแต่ว่ามันก็ความสำคัญก็น้อยลงไปฉะนั้นเราจะจะมุ่งไปที่ เอช หนึ่ง สอง สาม นะครับซึ่งอันนี้ถ้าใครไม่ใช่โปรแกรมเมอร์หรือว่าไม่ใช่คนที่อัปเดตเว็บเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเข้าใจนะฮะอันนี้ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของคนที่มีหน้าที่อัปเดตเว็บแต่ถ้าเกิดใครเป็นคนที่ต้องทำเองด้วยก็ไปศึกษานิดหนึ่งนะว่า เอช ที เอ็ม แอล ถ้าบางคนใช้ทำเว็บด้วย WordPress ก็จะง่ายหน่อยเพราะว่าจะมีตัวที่เซตหัวข้อย่อยได้ว่าให้เป็นหัวข้อเป็น เอช หนึ่ง เอช สอง เอช สาม นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็น WordPress ก็จะบังคับให้ชื่อเรื่องเป็นเป็นเอ่อ <coughs> เป็น เอช หนึ่ง นะครับแล้วก็หัวข้อย่อยก็เป็น เอช สอง ต้องระวังนิดนึงก็คือว่า เอช หนึ่ง เนี่ยในหนึ่งหน้าควรจะมีแค่ แค่หนึ่งเดียว นะครับ ส่วน เอช สอง สาม เนี่ยมีได้เยอะ <coughs> นะฮะ นะครับ แต่ว่าในเรื่องหนึ่งเนี่ยก็จะมีหัวข้อย่อยอยู่ประมาณสัก สามสี่ หัวข้อก็พอแล้วนะครับ นะ <coughs> ยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น ห้า ขั้นตอน ง่ายๆในการปลูกต้นไม้ในคอนโดนะครับ อันนี้ มันก็จะมีขั้นตอนมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เลยนะครับ ไม่ต้องมาอารัมภบทอะไรให้มากมายเหมือนตอนเขียนบทความแล้ว นะครับ ต้องการคำตอบ นะฮะ หรือว่าจะเป็นข้อดีข้อเสียของการดื่มกาแฟ อันนี้ก็ เอาคำตอบมาเลยนะ ฉะนั้นคำถามคือว่า บางคนอาจสงสัยว่า เอ๊ะ อาจารย์ครับ เรา จะต้อง เขียนบทความยาวหรือสั้น เอาละเนี่ย อันนี้มันเป็นสิ่งที่ หลายคนก็มีคำตอบหลายอย่างเหมือนกันนะครับ แต่สำหรับอาจารย์คือว่าบทความนั้นจะยาวหรือสั้นก็แล้วแต่ <coughs> ขออภัย เราควรที่จะ ให้แต่ละย่อหน้าของบทความนั้นเนี่ยมันมีคำถาม แล้วก็คำตอบเนี่ยจบอยู่ใน อยู่ในตอนเดียว เช่น ข้อดีข้อเสียของการดื่มกาแฟ มันก็อาจจะเริ่มต้นมีเช่นกาแฟมีประโยชน์อย่างไร นะเป็นหัวข้อย่อยนะฮะแล้วพอย่อหน้าถัดมาก็เป็นคำตอบ แต่ขณะเดียวกัน บทความเรื่องนี้ยังไม่จบ ก็อาจจะมีหัวข้อย่อยที่สองตามมาคือว่าดื่มกาแฟตอนไหนมีประโยชน์ที่สุด แต่มันอยู่ในเรื่องเดียวกันนะครับอันที่สามคือวิธีการเลือก ซื้อกาแฟ ใน บทความนี้อาจจะมีคำถามและคำตอบอยู่ภายในบทความนี้ สามเรื่อง แต่เป็นเรื่องที่เกี่ยวพันและต่อเนื่องกัน อย่างนี้ถือว่าเป็นหนึ่งบทความ แต่เวลาที่ เอ ไอ เนี่ยมันจะหยิบเอาคอนเทนต์นี้ไป ไปตอบใน ในผลลัพธ์การค้นหาเนี่ย มันก็จะดึงเฉพาะย่อหน้าเดียว ขึ้นไปแสดงเลยนะวิธีวิธีนี้เขาจะเรียกว่าเป็น zero click นะผลการค้นหาในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีคำตอบ ที่ดีที่สุด ที่ เอ ไอ คิดว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องและแม่นยำที่สุด เพราะว่าไปเทียบมาแล้วนะฮะอันนี้ก็เป็น เป็นวิธีที่ เราจะต้องมา ปรับปรุงวิธีการเขียนกันใหม่ มาถึงขั้นตอนที่สอง <coughs> ขั้นตอนที่สองเนี่ย เราต้องสร้างตัวตนของเราให้เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆนะครับ ยกตัวอย่างเรามีเว็บไซต์ เกี่ยวข้องกับสุขภาพ เราจะต้องทำให้ Google เนี่ยเชื่อว่า เราคือผู้เชี่ยวชาญเรื่องสุขภาพ ถ้าเราเป็นหมอเราปีเราเป็นนายแพทย์เรามีประวัติ เราสามารถใส่ประวัติของเราลงไป ในเว็บไซต์ ก็จะเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือว่า คอนเทนต์เหล่านี้ถูกเขียนโดย โดยคนที่มีความรู้จริงเราเป็นนายช่าง เช่นเราเราเราเขียนเรื่อง การบำรุงรักษาการซ่อมรถยนต์ แล้วเราเป็นช่างมีอู่จริงๆอันนี้ก็จะเป็นการยืนยัน นะครับ ดังนั้นใน Google เนี่ยมันจะไปเชื่อมโยงข้อมูล เพื่อที่จะค้นหาว่าคนที่เขียนบทความนั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญจริงหรือไม่ ดังนั้นต่อจากนี้ไปเวลาเขียนคอนเทนต์ในลักษณะของบทความหรือว่าในลักษณะของ คำถามที่ที่ที่พบบ่อย เอฟ เอ คิว จะต้องมีชื่อผู้เขียน นะครับแล้วผมแนะนำว่าควรจะมีประวัติของผู้เขียน ทีนี้ ถ้าใครคิดว่า เอ่อเอ๊ะ เราก็ไม่ใช่คนเขียนนะแต่ว่าเราทำเว็บไซต์ในนามของบริษัท เราก็อาจจะบอกว่านี่คือทีมแอดมิน ของบริษัท นะครับ มาเป็นคนที่เขียนคอนเทนต์นี้ นะ อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับหรือบางบางบางบริษัทเดี๋ยวนี้เขาก็นิยมที่จะให้ผู้บริหารหรือว่าให้ ซี อี โอ เนี่ยมาเป็นเจ้าของบทความนั้น มาเป็นผู้เขียนก็ยิ่งมีความน่าเชื่อถือฉะนั้นจะเห็นว่า <coughs> การสร้างตัวตนให้เป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ย จะมีความสำคัญต่อ เอ อี โอ มากนะฮะฉะนั้นมันก็จะมี หลักการนะครับในการที่จะสร้างให้ตัวเองเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับเช่น คอนเทนต์ที่จะเขียนในในจากนี้ไปเนี่ยมันจะต้องเป็นคอนเทนต์ที่ค่อนข้างจะไม่กว้าง มาแนวลึกแคบแต่ว่าแน่นด้วยเนื้อหา นะฮะแทนที่จะเขียนเรื่องที่แบบกว้างๆทั่วๆไป ไม่ได้ละ ตอนนี้คอนเทนต์ต้องมาแนวเชิงลึกนะครับ นะฮะอาจจะมีคนที่สนใจคอนเทนต์นี้อยู่เพียง กลุ่มที่ไม่ใหญ่มากแต่จะเป็นกลุ่มที่ใช่ นะครับ นะฮะ แล้วก็เขียนคอนเทนต์อะไรเนี่ยในเว็บไซต์เนี่ยควรจะเขียนไปในแนวทาง ชนิดเดียวกันเช่น ถ้าเว็บไซต์นี้เกี่ยวข้องกับสุขภาพใช่ไหมครับผมยกตัวอย่างไปละ ก็ควรจะเขียนเรื่องสุขภาพ อย่าไปเขียนเรื่องเกี่ยวที่ไม่เกี่ยวกับสุขภาพนะ ถ้าอยากจะทำเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับสุขภาพเช่นเรามีองค์ความรู้อื่นเนี่ย ก็เอาไปใส่ในเว็บใหม่นะครับเดี๋ยวนี้ทำเว็บมันไม่ยากนะฮะบล็อกต่างๆก็มีนะครับอย่าเอาหลายๆเรื่องไปรวมประเภทแบบเว็บจับฉ่ายเว็บจิปาถะ เดี๋ยวนี้ไม่ work แล้วนะครับนะ การแสดงหลักฐานความน่าเชื่อถือเนี่ยมันก็จะมี อยู่ สี่ เรื่องด้วยกันที่สำคัญมาก หนึ่ง จะต้องบอกว่าใครเขียน ใส่ประวัติผู้เขียนมีลิงก์ ผู้เขียนนะครับ แล้วก็บอกว่าเขามีความเชี่ยวชาญเรื่องนั้นๆนะฮะประเภทที่เขียนบทความเขียนคอนเทนต์แล้วไม่รู้ว่าผู้เขียนเป็นใครอันนี้ก็ไม่ได้แล้วต่อไปต้องมีผู้เขียน สอง ถ้าคอนเทนต์นั้นมันมีการอ้างถึงแหล่งข้อมูลอื่นนะครับที่เป็นแหล่งข้อมูลที่ได้รับความน่าเชื่อถือเราต้องมีลิงก์เลยครับลิงก์ไปที่แหล่งข้อมูลนั้นเลย คือการที่เราได้ข้อมูลมาแล้วเราเอามาเขียนเป็นบทเป็นเป็นบทความของเราเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ ทุกวันนี้ในคอนเทนต์ต่างๆก็ใช้วิธีนี้กันทั้งนั้นฉะนั้นไม่ต้องอายครับว่าเอ่อถ้าเราไปถ้าผมเขียนเรื่องสุขภาพแล้วผมไปเอาคอนเทนต์นี้มาจากเว็บไซต์ของโรงพยาบาลจุฬานะครับผมก็มีลิงก์ไปที่เว็บไซต์หลักนะไปที่หน้าหน้าคอนเทนต์นั้นที่ผมไปเอาข้อมูลมา เพราะว่ามันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของคอนเทนต์ของผมนะนั้นการอ้างอิงแหล่งข้อมูลสำคัญนะครับฉะนั้นการทำ เอส อี โอ หรือว่าทำ AEO เนี่ยการและอ้างอิงแหล่งข้อมูลที่เราไปนำมาเนี่ยหรือว่าข้อมูลจากภายนอกเนี่ยอันนี้ ต้องมีนะครับถัดมา แสดงประสบการณ์จริง มีรีวิวจากผู้ใช้งานจริงมี case study มายืนยันอันนี้ก็เช่นกันครับ เราสามารถจะอ้างอิง กรณีศึกษาจากคนอื่นได้ นะครับ นี่อันนี้แสดงแสดงแสดงถึงความเป็นผู้สร้างคอนเทนต์แบบมืออาชีพนะฮะ เวลาที่มืออาชีพเขาจะทำคอนเทนต์ ออกมาไม่ว่าจะในรูปแบบของบทความสื่อวิดีโอหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ เขาจะต้องอ้างอิงแหล่งที่มานะครับว่าเฮ้ยมันมี แหล่งนี้นะที่เป็นประสบการณ์จริงนะเช่นมีรีวิวจาก ผู้จากผู้ใช้ในเว็บไซต์นี้หรือจากเพจนี้ได้บอกอย่างนั้นอย่างนี้ นี่แหละคือการ แสดงประสบการณ์จริงมีผู้รีวิวจริงแล้วก็เราทำลิงก์ไปที่ต้นทางนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือ ต้องทำให้เว็บปลอดภัย ความน่าเชื่อถือมันอยู่ตรงนี้เอง ถ้าเรามี เอส เอส แอล นะครับ ที่เว็บไซต์เว็บไซต์เราเวลามีคน search แล้วก็ลิงก์ไปที่เว็บไซต์มันจะมีรูปรูปรูปแม่กุญแจขึ้นมา อันนั้นก็คือ แสดงให้เห็นว่าเว็บนี้ปลอดภัย Google เนี่ยจะจะไม่ไม่พยายามเปิดเว็บไซต์ที่ไม่มี เอส เอส แอล หรือว่าไม่มีการเข้ารหัส นะครับทีนี้การเข้ารหัสเนี่ยมันจะเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าเราทำเว็บเราไปเช่า host เราก็อาจจะต้อง ซื้อบริการ เอส เอส แอล เพิ่มนะครับอาจจะอยู่ประมาณตั้งแต่ ห้าหกร้อย บาทขึ้นไป นะครับเวลาที่เว็บเราโดนแฮ็ก เราก็จะได้ มีเขาเรียกว่ามีประกันนะครับที่จะชดใช้ตาม เงื่อนไขที่ระบุไว้ว่าเป็นเงินเท่าไหร่นะครับถ้าเกิด เอส เอส แอล ราคาถูกมันก็จะมีค่า ชดใช้อยู่สมมติอยู่สัก แปดหมื่น บาทอย่างเงี้ยครับแต่ถ้า เอส เอส แอล บางคนก็สงสัยนะบางคนใช้ เอส เอส แอล เนี่ยบางคนก็ จ่ายไปเดือนละหกร้อย บางคนทำไมจ่ายเดือนละ สามพัน เพราะว่าเงินประกันที่ถ้ามี มีการมีเหตุการณ์ถูกถูกแฮ็กขึ้นมาเนี่ย เราจะรับการชดใช้จากบริษัทให้บริการ เอส เอส แอล แต่ว่าต้องเป็นการพิสูจน์นะว่าเป็นการถูกเจาะระบบเข้ามานะครับทีนี้มันมี host บางประเภทนะ ที่ปัจจุบันนี้เขาให้ เอส เอส แอล ฟรีนะเป็นเขาเรียกว่าเป็น Let's Encrypt เนี่ยอันนี้ไม่มีประกันนะ นะครับอันนี้ก็ก็คือแค่แค่แค่บอกว่าเข้ารหัสแต่ว่าถ้าโดนเจาะมาจริงๆเนี่ยก็ไม่มีประกันนะครับอันนี้หลายคนยังไม่ทราบนะ เรื่อง เอส เอส แอล เนี่ยเอาไว้เดี๋ยวอาจารย์มาทำคลิปใหม่ นะมาเจาะลงไปว่าเฮ้ยเราจะเลือก เอส เอส แอล ยังไงที่มันเหมาะสมนะฮะเพราะว่าบางเว็บเนี่ยลงทุนไป มีคนเข้าเป็นแสนแสนคนนะแล้วลงทุนไปเป็น เป็นเป็นเป็นแสนเป็นล้านอย่างเงี้ยนะครับงั้นการ ซื้อ เอส เอส แอล ก็เหมือนซื้อประกันนะครับเอาล่ะ ขั้นตอนที่สองจบไปเข้าสู่ขั้นตอนที่สามนะ เราจะต้องทำสิ่งที่เรียกว่า structure data เพราะว่า เอ ไอ เนี่ย เขาอาจจะเห็นเนื้อคอนเทนต์ในบทความเขาไม่รู้ <coughs> ว่ามันมันคืออะไรแต่ว่าวิธีวิธีทำให้มันง่ายที่สุดก็คือ มีการ ติดป้ายนะครับติดแท็ก ว่าในหน้านี้ของเว็บของเราเนี่ยมันคือ เรื่องอะไรบ้างแล้วก็มีรายละเอียดซึ่งการจะทำ structure data เนี่ยมันมีอยู่สองวิธี วิธีที่หนึ่งก็คือ ทำจาก ตัว editor ข้างนอก นะครับจะมีผู้ให้บริการอยู่หลายตัวนะ สร้าง สร้าง structure data ขึ้นมาโดยการใช้ภาษาที่เรียกว่าเป็น schema markup เนี่ยสร้างขึ้นมาเสร็จแล้วก็เอา ตัวโค้ดของโปรแกรมนะครับที่เราสร้าง structure data เนี่ยเอาไปใส่ไว้ในส่วนของ head นะของของหน้าเว็บแต่ละหน้าแต่ทีนี้ถ้าเว็บถูกสร้างขึ้นมาด้วย แพลตฟอร์มยกตัวอย่างเช่น WordPress หรือ Wix เนี่ย เขาจะมี เรื่องของ schema markup มาในเว็บเลย นะครับให้เราสามารถจะสร้าง structure data เพื่อจะบอกว่าหน้านี้เป็นบทความนะหน้านี้เป็น คอร์สอบรมหน้านี้เป็นอีเวนต์หน้านี้เป็น เกี่ยวกับบริษัทนะครับ หรือว่าหน้านี้เป็น เอฟ เอ คิว โอ้มันจะมีคือในแง่ของตัว Schema Markup เนี่ย ที่บอกว่าแต่ละหน้าคืออะไร ปัจจุบันมีประมาณ แปดร้อย แปดร้อย ชนิดนะ แต่ว่า Google เนี่ยไม่ได้ใช้ทุกชนิด Google จะใช้บางชนิดเท่านั้นเองนะ ซึ่งซึ่งเราจะสามารถรู้ได้ไงว่าจะมีอะไรบ้าง เราก็ไป search ในในใน Google ครับว่ามีเอ่อ Schema Markup กี่ประเภทที่ Google รับรอง น่าจะอยู่ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ประเภทนะครับ แล้วก็ <coughs> คำสั่งเหล่านี้เนี่ยนะครับมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ซึ่งพอเราเริ่มทำ เอส อี โอ เราจะรู้แล้วว่าเราจะต้องติดตามความเปลี่ยนแปลงของการ search ข้อมูลเนี่ยจาก Google Search Console ซึ่งเขาจะแจ้งให้เราทราบตลอดเวลาว่ามีอะไรอัปเดตบ้าง <coughs> ในส่วนของ Schema Markup ก็เช่นเดียวกันนะครับ ว่าวันนี้ Google รองรับ Schema Markup ตัวไหน แล้วอันไหนที่ Google ยกเลิกไปแล้วที่ไม่มีการใช้ก็จะต้องติดตามดู ดังนั้นการทำ Structure Data เป็นเรื่องสำคัญนะครับสำหรับ AEO ไม่มีไม่ได้ จริงๆ มันก็สำคัญสำหรับ เอส อี โอ แล้วล่ะนะฮะ ดังนั้นแค่เขียนบทความนะครับ มี keyword มี headline เข้าหลัก เอส อี โอ ทั้งหมด อันนั้นก็คือพื้นฐานทั่วไป แต่เอา Advanced ขึ้นไปอีกอีกระดับหนึ่งคือทำ Structure Data อันนี้เป็นอีกเรื่องที่ต้องใช้ทักษะทางด้านเทคนิคนะครับ อันนี้สำคัญนะ แต่คนทำ เอส อี โอ หรือคนที่จะทำ AEO ต้องรู้เรื่อง Structure Data ไม่รู้ไม่ได้นะครับต่อมาขั้นตอนที่สี่นะครับ เราต้องเปลี่ยนวิธีวัดผลแบบใหม่ ทีนี้เราจะรู้ได้อย่างไรว่า AEO ที่เราทำเนี่ยมัน work เพราะเราไม่ได้ดูแค่ยอดคนเข้าเว็บละ ตอนนี้เราต้องดูที่ หนึ่ง การปรากฏในในกล่องคำตอบ เอ ไอ อย่างที่อาจารย์ได้ได้เกริ่นไปตอนเริ่มต้นคือเดี๋ยวนี้การผลการ search เนี่ยมันจะเป็นแบบ zero click ก็คือมันจะมีคำกล่องคำตอบที่อยู่ด้านบนนะไม่ว่าจะใช้ Google หรือจะใช้ Bing ก็ตามนะมันจะมีกล่องคำตอบอยู่นะครับฉะนั้นโอกาสที่ เอ ไอ เนี่ยจะดึงคอนเทนต์จากเว็บของเราเนี่ยไปไปอยู่ในกล่องคำตอบนั้นเนี่ยมันมันมันเป็นมันเป็นสิ่งที่มันไม่ใช่ทุกคนจะสามารถอยู่ตรงนั้นได้ ฉะนั้นมันจะต้องเลือกจากเว็บที่น่าเชื่อถือที่สุด <coughs> นะครับ การค้นหาแบบมีชื่อแบรนด์เดี๋ยวนี้คนเริ่มค้นหาซับซ้อนขึ้นนะนะครับ เช่น PANTIT Academy มีคอร์สอบรมอะไรบ้าง อย่างนี้ระบุเลยนะครับ หรือ บอกยี่ห้อมาเลยสามยี่ห้อหนึ่ง สอง สาม สี่ เช่น แพนทีน สมมติจะหาแชมพูใช่ไหมฮะ ไปดูละคิดมาละแพนทีนนะซันซิล นะแล้วก็ อีกยี่ห้อหนึ่ง ยี่ห้อไหนดีที่สุด คือคนถามปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้ถามอะไรที่มันง่ายๆเนี่ยมันจะซับซ้อนขึ้น นะหรือว่า วิธีชงกาแฟแบบสตาร์บัค อย่างนี้เป็นต้น นะ ฉะนั้น การที่ เรามีแบรนด์ที่ถูกจดจำในฐานะของ ผู้เชี่ยวชาญหรือว่าในฐานะของแบรนด์ที่มีชื่อเสียงเนี่ย มันจะทำให้การค้นหาเนี่ยมันชัดขึ้น นะ ไม่ใช่ว่าเอ่อถ้าแบรนด์เรา ถ้าเราไม่ถ้าเราไม่มีแบรนด์ที่มีชื่อเนี่ย โอกาสที่เขาจะนึกชื่อขึ้นมาตอนตอนที่ search ค้นหาเนี่ยก็จะไม่มี นะครับฉะนั้น การสร้าง branding ไม่ว่าจะผ่านช่องทางโซเชียลมีเดีย ก็มีความสำคัญนะต่อเรื่องการทำ AEO นะครับ เพราะว่าการทำ AEO เนี่ยมันเป็นส่วนเสริมของการสร้าง branding ทำให้เกิดความน่าเชื่อถือแต่ขณะเดียวกันแบรนด์นั้นจะได้รับ การยอมรับว่าน่าเชื่อถือตั้งแต่ตอนแรกๆเนี่ยมันต้องมีการทำแบรนด์มาก่อน นะฮะ ฉะนั้น วิธีการวัดผลแบบใหม่ในการค้นหาเนี่ยไม่ใช่แค่พาคน มาเจอเว็บแล้วก็คลิกเข้าไปในเว็บ แต่มันเป็นเรื่องของ เอ่อ Google เอ ไอ จะเลือกคอนเทนต์ที่น่าเชื่อถือเนี่ยมาปรากฏแล้วเราคือลูกค้าคนคนที่มา search อาจจะไม่อาจจะไม่ได้เข้าเว็บเลยก็ได้ดูจากหน้าผลการ search ก็จะเห็นได้คำตอบนะครับแล้วก็จะมีแบรนด์ติดอยู่ฉะนั้น ในคอนเทนต์ที่เราใส่ลงไปนะ ควรจะมีชื่อของแบรนด์ชื่อของบริษัทหรือว่าชื่อของบุคคลสำคัญ ในองค์กรเนี่ยใส่ลงไปด้วยนะครับก็จะ ไปเป็นเนื้อหาคำตอบที่ <coughs> Google หรือว่า โปรแกรม Search ทั้งหลายเนี่ยเอาไปใช้นะครับ สรุปนะครับ AEO คืออนาคต ที่มันต้องเริ่มทำวันนี้ ก็อยากจะย้ำว่าการทำ เอส อี โอ ก็ยังคงต้องทำนะครับหลักการ เอส อี โอ ยังต้องมี แต่การกระเถิบขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งเป็น AEO เนี่ยก็คือนำเอาหลัก เอส อี โอ ทั้งหมดนะครับ นะมาประยุกต์มาพัฒนาต่อยอดไปให้เป็นลักษณะของ Answer Engine Optimization นะครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญเราต้องเริ่มทำตั้งแต่วันนี้เพราะว่าการทำ เอส อี โอ หรือว่าทำ AEO ไม่ใช่สิ่งที่ทำแบบรวดเร็วแล้วจะได้ผล ทำกันปีหนึ่งนะครับ กว่าที่จะเว็บเนี่ยจะขึ้นอันดับ แต่ถ้าปีหนึ่งทำทำทำอย่างดีมาตลอดเนี่ย โอกาสที่เว็บของเราจะอยู่ในหน้าผลการค้นหาอย่างยั่งยืน มันเกิดขึ้นแน่นอน คุณอยากจะได้เว็บติดอันดับเร็วๆ แต่ว่าคุณอาจจะต้องซื้อ ad ตลอดเวลา มันอาจจะไม่ยั่งยืน แต่ถ้าเกิดคุณทำให้มันยั่งยืน คุณจะสามารถลดราคาค่าโฆษณาลงไปได้นะครับ วันนี้เราเน้นที่ AEO เราเน้นที่การทำคอนเทนต์ให้เป็นคำตอบนะครับ เพื่อที่ เอ ไอ จะหยิบเอาคำตอบของเราเนี่ยไปแสดงให้ในหน้าของผลการค้นหานะครับ เอาละครับ วันนี้อาจารย์ก็เล่าถึงสิ่งต่างๆมาพอสมควรแล้วนะฮะ เกี่ยวกับ AEO ยังมีอีกเยอะที่ต้องพูดถึง AEO นะครับ วันนี้แค่มาเป็นส่วนประกอบนะ ติดตามพอดแคสต์ PANTIT Academy กับอาจารย์พันทิตไว้ตลอดนะครับ ไป Subscribe บนช่องทางที่ท่านเห็นไม่ว่าจะเป็น Spotify เอ่อ YouTube นะครับ แล้วก็จะ Facebook ก็ได้นะครับ นะครับ ก็ไปติดตามไป Subscribe แล้วถ้าชอบก็กดไลค์แล้วก็ช่วยอาจารย์แชร์กันไปให้เพื่อนๆ ให้คนอื่นๆได้ได้ความรู้กันไปด้วยนะครับ ก็มีบทความมากมายนะครับในเว็บไซต์ PANTIT Academy แล้วก็สุดท้ายเหมือนเช่นเคยครับ ฝากหลักสูตรอบรมนะ ตอนนี้หลักสูตรอบรม เอส อี โอ ของอาจารย์ปรับปรุงใหม่แล้วนะครับ เป็น White เอส อี โอ AEO เอ ไอ Masterclass ใครอยากเรียนแบบมืออาชีพ อยากอยากจะเริ่มทำความเข้าใจเรื่อง Schema Markup Structure Data อยากเข้าใจเรื่อง AEO อยากเข้าใจเรื่องการสร้างคอนเทนต์โดยใช้ เอ ไอ นะครับ อยากเข้าใจถึงการวัดผลในยุคของ เอ ไอ มาเรียน Masterclass แล้วคุณก็จะได้ความรู้ในระดับ Master ไปนะครับ เอาละวันนี้ขอบคุณลูกศิษย์ ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณทุกท่านนะครับ ไม่ว่าท่านจะมาด้วยความตั้งใจหรือมาด้วยความบังเอิญยินดีนะครับ ที่จะต้อนรับทุกท่านนะครับ วันนี้ อี พี นี้ก็คงจะจบลงแค่นี้ พบกันใน อี พี ถัดไป วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับสนับสนุนโดย PANTIT Academy ศูนย์เรียนรู้ digital marketing ระดับมืออาชีพ